เดี๋ยวจะพาไปดูเสาต้นหนึ่ง
ครับ
ซึ่งตอนรื้อแล้วเราเคลียร์ไม้หมดแล้วเนี่ยแต่มีเสาต้นหนึ่ง
ครับ
สื่อผ่านเด็กผู้หญิงคนหนึ่งไปบอกพวกเราว่าแม่เขาอยากกลับไปอยู่ที่กุฏิกุศล
อืม
ให้พาเขากลับมาหน่อยคืนนั้น สองทุ่มครึ่งเราก็เลยต้องแบกเสาต้นนี้กลับไปที่เดิม ไม่ที่เดิมกลับไปอยู่ตรงกุฏิกุศลเพื่อแกจะได้สวดมนต์กับเรา
อยู่ในกุฏินี้ อ๋อ
แต่มาจากหลังที่พี่ถามถึง
ครับ
คือหลังที่พังนั่นแหละ เดี๋ยวเราเดินเฉียดไปดูนิดนึงเราก็เดินอ้อมไปทางนู้นเลย
อ่ะไปดูกันทุกคน
ยินดีครับ
ครับก็ต้อง
ตอนนี้ถ้าเราจะกลับบ้านผมกลับมืดเยอะเนี่ย เดี๋ยวอยู่เป็นเพื่อนนะ
<laughs> ได้ครับไปทุกคนเดี๋ยวผมจะพาไปดูเมื่อกี้ที่พี่เขาพูดให้ฟังเนาะตามเมื่อกี้แหละ
แต่พี่ถามถึงเรือนเก่าที่มัน
ใช่เรือนเก่าครับ
พัง
นานๆทีจะได้รู้ประวัติท่านผู้ชมก็เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ
เราเดินรอบแรกเราเดินกลางคืนกับน้องยีนใช่ไหม
น้องยีนน้องยีน
มาเจอพี่ชื่ออะไรครับรบกวน
โอมครับโอม
ฮะ
โอม
วันนี้เรามาเจอพี่โอม
อ่ะพี่โอม
อาสาหอใจ
พระเป็นคนอาสา
จิตอาสาหอไตร
จิตอาสาหอไต
ที่วัดประสาท
อันนี้เราล้างหลังคาแล้วเราทาสีใหม่
อ๋อ
นี่ตรงนี้ทุกคน
เราซ่อมสามหลังเลย
แล้วอย่างนี้พี่เราที่ระดมทุนมาสร้างยังไง
เขาบอกว่ามีพระที่ผูกคอตาย
เขาเล่ามา
อ๋อ
เดี๋ยวไปดู
หลังที่อาจารย์นี่เขาบอกว่าห้องที่มีวิญญาณผมนอนห้องนั้นแหละห้องกลาง
ครับ โอ้โหพี่นอนห้องนั้นเลยใช่ไหม
ซึ่งเวลานอนจะมองเห็นต้นเพียงคู่อย่างนี้
ครับ
ก่อนตัดใช่ไหม
เนี่ยแต่ก่อนเขาอยู่ตรงนี้
อ๋อที่เราเทียนนะ
แม่ตะเคียนองค์หนึ่งใช่อยู่ตรงนี้องค์หนึ่งตรงนู้นองค์หนึ่ง
ตรงนี้ครับต้นหนึ่งแล้วหน้าห้องน้ำต้นหนึ่ง
ใช่ ใช่
ขอผ่านหน่อยนะลูก
ไป น้ำตาลมา
จ้า
เดี๋ยวท่านผู้ชมจะฉากเข้าไปดูหน่อย
นอนอยู่ห้องนี้
ห้องนี้ใช่ไหมตึกนี้ใช่ไหมที่อาคารนี้ที่มี
ที่อาจารย์นี่บอกว่าห้องกลางแล้ว
วิญญาณ
ก็มีทุกที่
โอ้ใช่วัดเก่าแก่
เป็นเรือเจ้าวาดที่พังแล้วนะพังไปแล้วนะครับ
มาลื้อทำใหม่
อ๋อ
แต่เราซ่อมใหม่เอาหลังคาในรื้อลงมาใหม่เราขัดสีเราทาสีใหม่แล้วขึ้นมุงใหม่
อืม
ส่วนนู้นเราซ่อมใหม่แต่ซ่อมได้ครึ่งเดียว
ครับ
ตรงนี้เมื่อก่อนนี้ฆราวาสเข้าไม่ได้มีรั้วรอบเพราะเป็นเขตสงฆ์
อืม อุ๊ยตกใจ
แล้วก็ตรงนั้นเป็นหอสวดมนต์
อ๋อ
พระจะลงจากนี่ทำวัดที่นี่จะทำวัดบนนั้น
ครับ
จะไม่ทำวัดที่โบสถ์
อืม
ที่โบสถ์ใช้แค่อะไรพี่บวช
อืม
บวช
รับอะไรนะกฐินปริโมกข์แค่นั้น
ปฏิโมกข์
โอ้
นี่แม่ตานี
อันนี้เป็นกุ
มีคนเจอแม่อยู่นี่สององค์
อ๋อ
ไม่เจอเลขด้วย19
ฮะ พี่เอสมือผมโดนเมื่อกี้นั่นแหละ
อ๋อเหรอ
เออแต่ว่าเป็นเลขเลย
พี่
นะ
ตรงนี้เนี่ยคือเสาที่พี่บอกว่าอยู่ที่เรือหลังนั้นที่ล้มไป
อ๋อนี่เหรอ อ๋อนี่ไงเอส
เห็นครับเป็นแม่นางไม้
เป็นแม่นางไม้
ชื่อแม่ลำจวนชื่อลำจวน
แม่รำจวนนะครับเป็นขอนนี้
แต่ถ้าหน้ากุฏิหลวงพ่อต้นตะเคียนต้นนี้ต้นตะเคียนต้นนี้ชื่อแม่สร้อย
โอ้มีเยอะมากที่นี่
โอ้ที่เยอะเยอะ
นี่ตะเคียนนะแต่ต้นเล็กหน่อย
อ๋อแม่ตะเคียน
ใช่อยู่หน้ากุฏิหลวงปู่
แม่สร้อย
ยัง
ชื่อแม่สร้อย
ไม่ตายด้วย
แม่
ใช่
ยังไม่ตายแม่สร้อยยังไม่ตาย
ยังอยู่
ต้นมีชีวิตที่ใหญ่มากๆอยู่ในหมู่บ้าน
อ๋อ
ต้องเดินข้างใน
อ๋อ
ต้นนี้จะไม่ชอบความวุ่นวายนะ
อันนี้แม่ลำจวน
ตอนนี้คนทิ้งขว้างแล้วไม่มาดูแลเลย
อ๋อ
ใช่
แม่ชอบคนถือศีลปฏิบัติธรรมเพราะว่ามีชุดขาวพี่เห็นไหม
อ๋อ ใช่ใช่
ทุกคนลุกเลย
แล้วแม่ชอบใครปฏิบัติธรรมแล้วบอกว่าอยากได้เงินได้ทรัพย์จากแม่ไปเพื่อทำบุญ
สาธุ ครับ
ถ้าพี่ใจถึงที่บอกว่าถ้าได้โชคจะแบ่งครึ่งหนึ่งเลย
อ๋อ
อ๋อใช่
เช่นพี่ถูก6 ล้านพี่กล้าทำบุญ3 ล้าน
ครับ 3 ล้านเอาเลย
ถ้านี้ขอแม่
อาสาธุสาธุ
ผมแนะนำเพราะว่าแม่ไม่ชอบวุ่นวายไม่ชอบเออเลยไม่ชอบมาแก้บนด้วยอะไรพวกนี้ ชื่อลำจวนครับ
แม่ลำจวนนะฮะ
ฝากทางได้ฝากคำได้ไหม
หืม
ฉันนั่งได้ไหม
ที่ตอนที่พี่ไปขอโชคนี่คือชิ้นส่วนที่เหลือเราจะ
อ๋อ
ไปแกะพระองค์เล็กนี่เป็นตะเคียน
อ๋อ อ๋อที่เราได้โชค
เก็บไปแกะพระองค์เล็กๆกลับมือแม่ไป
อืม
อันนี้แม่ตานีมันมีคนเคยเจอท่าน แต่ไม่รู้โกตานีหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่มีคนเห็นว่าแม่
อืม
อันนี้แม่ลำโจรนะพี่ จะขึ้นข้างบนก็ไปเปิด อันนี้พี่เขาทำรายการ อันนี้พี่เจนนะพี่สับเปลือที่นี่
ครับผมสวัสดีครับ
สับเปลือที่หล่อที่สุดในเขตบางกอกเนี่ย ขึ้นหรือเปล่า ขึ้นไหนฮะ หอใต้อะพี่จะอยากจะหอใจไหม ไม่หอใต้หอใต้หอใต้
ขอ
เอาเหรอ ได้พี่
เดี๋ยวพี่ผม
พี่เขาโชคดี พี่เห็นพระเปิดโลกยัง
ยังครับ
ผมขายพี่ดูเลย
เอสขอแม่เลย
ฉันนั่งได้ใช่ไหม
อ่ะขอเลยคือทางพี่เขาบอกว่าแม่ลำจวน ลันจวนหรือลำจวน เขาบอกว่าถ้าใครใจถึงขอโชคตรงนี้ท่านผู้ชมแต่แม่ไม่ชอบความวุ่นวายนะครับก็ใครที่มาขอโชคขอลาภสามารถขอโชคและแบ่งครึ่ง
ทำบุญเลย
ใช่ถ้าท่านผู้ชมแบบมาขอได้6 ล้านอ่ะรางวัลที่หนึ่งอ่ะแต่ต้องใจกล้าพอที่จะเอา3 ล้านอ่ะทำบุญกล้าหรือเปล่าหารสองอ่ะ เนาะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อ่ะพี่เอกกำลังขออยู่ทุกคน
สันนังปฏิภามิลุกบูริกังคังสมาธิยามิ ขอเลขขอโชคขอลาภขอเลขไปให้ทุกคนเนาะ
พี่เอาไปส่งไปทำบุญนะ
ครับ สาธุสาธุ ไป อันนี้แม่ก็
ใช่ไหม
เฮ้ยแต่ว่าทำไมเขาถึงเอาตังตอกไปเช่น คืออะไร
ดูซิว่าเราจะเห็นเลขจากแม่ไหม
มีแหละ เอาเลขเลยเหรอ
อันนี้จะต่างกับตรงนู้นนะพี่นะ
ครับ
อันนี้อธิษฐานเรื่องบุญ
อ๋อขอเอาไปทำบุญเลย
ไม่ได้ไปใช้ส่วนตัวหรือชุบชีวิตอะไรไม่ใช่แต่ว่าเพื่อไปทำ
อ๋อครับแล้วอันนี้พี่เขาตอกอันนี้ไว้ทำไมครับ
อันนี้ผมไม่ทราบเพิ่งมาที่หลัง
เนาะมีตอกอะไรไม่รู้
ไม่รู้
แปลก
บางคนก็ได้อะไรจากไหนไม่แน่จริง
ๆอืมอ้าว
แต่แม่เขาไม่มีใครดูแลเลยตอนนี้
เหมือน690เหมือน 609อ่ะ
แม่อะไรจวนเลย
ลำ
ลำจวน
แม่ลำจวนมันเลข609เลย
อ๋อ
เห็นไหมดำๆอ่ะ
นี่หก
ใช่
นี่ศูนย์ แล้วก็นี่เก้า
โอ้โหตาที่ดี
ใช่609
ตรงกลางพอดีเลย
ชัดเลย ใช่เป็นร่องกลางเลยทุกคน
อ่ะลองดูเนาะเผื่อ
โอเคไป
ใครจะได้บุญเนาะเรามาทำบุญ
สาธุสาธุเลขนี้เห็นแล้วก็ไปเลยสาธุเลขเดียวเอสอย่าไปเยอะมา ตามพี่เข้าไปต่อ
แม่เนาะ
ที่เมื่อกี้เนี่ยถ้าพี่เจอใครที่เป็นงูสวัสด์
ด้วยนะครับ
แล้วมันลามมา
ครับ
พี่เจอเนี่ย เขาสามารถเป่า
อ๋อพี่คนเมื่อกี้
เป็นสับปะเลอ
อ๋อ
เป็นตั้งแต่อายุ 12
อ๋อ อ๋อถ้าเป็นอะไรจะมาหาเขา
เป็นไง
อ๋อ
ดูน้อยมาก ไม่ให้ซ่อม อดีตสับปะเลอคนนานแล้วชื่อหลวงตาฟ้อน
อ๋อ
อ๋อฮะ
ครับ
ท่านบอกว่าห้ามเข้าไปวุ่นวายทั้งนั้นจะซ่อมไปแค่ครึ่งเดียว
อืม
แล้วพี่เขาให้มา
แต่ก่อนนี่พี่ บ้านหลังเอ้ยใช่ที่กุฏิหลังนั้นนะอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
กุฏิที่พัง
ใช่ใช่องค์นั้นอยู่ตรงนี้
แต่ที่พี่ถามถึงเนี่ย ตรงต้นโพ
อ๋อ ครับ
ที่พี่ถามถึงที่ว่าเก่าๆล้มเพราะถ้าไม่ดึงล้มเนี่ยเขาจะล้มแต่ตรงนู้น
ใช่ใช่ อ๋อเขารื้อไปทางนู้นแล้วใช่ไหม อ๋อ
แล้วเนี่ยเราซ่อมกันปรับสภาพดีแล้ว
เป็นหอไตรนะครับ
เดี๋ยวไปดูต่อไหมสบายใจถ้ามันที่เขาให้นี่กันแล้ว
ต่อแม่ทำอะไรกันก่อนนะครับ
ไม่เดี๋ยวขึ้นไปนี้ก่อน
เขาให้มาแล้วพี่
อ๋อเหรอ
เขาให้ดูให้เข้าไปดู
ปกติเขาไม่ได้เปิด
ปกติเขาไม่เปิดให้ดูนะทุกคน ทุกคนที่เห็นคลิปนี้
อ๋อตอนแม่อยู่ในนี้เหรอฮะ
ไม่อันนี้เขาไปดู
อ๋อภาษาไทยอ่ะ
อันนี้คือต้นกลางแม่สบายทิพย์สบายทอง
อ๋อที่เอามาทำพระ
ทำพระ
อ๋อ
เปิดโลก
เอาแม่สบายทิพย์ก็ทำ
อืม
อันนี้เราขึ้นไปดูกันทุกคนเพราะว่า บางคนไม่ มาจะไม่ได้ดูเลยนะทุกคนบอกไว้ก่อนเลยนะ
นี่เราโชคดีมาก
เราโชคดี โชคดีที่สุดแล้ว
ไปได้
สาธุสาธุ สาธุขออนุญาตนะครับ ตรงนี้นะครับ
มองแสงที่หน่อยจะได้
ท่านผู้ชม องค์นี้นะ อันนี้แกะจากไม้เลยเหรอครับ
เป็นเนื้อตะเคียนนะท่อนเดียว
โอ้
แต่ว่าเราลงรักปิดทอง
โห
พี่ไปดูใกล้ๆสิเป็นเนื้อไม้
อันนี้ใครแกะขนาดนี้เนี่ยสวยขนาดนี้นี่
ช่างโกศิลป์เนี่ยช่างปิดทอง
โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ ท่านผู้ชมนี่ไม่ใช่หล่อขึ้นมานะท่านผู้ชมแกะสลักนะครับ
ไม่ใช่ครับ แต่สลักจากไม้
โอ้ โห สาธุสาธุ เย็ดวายละ ท่านผู้ชม โอ้ยแ
พี่จับได้ครับไม้ใช่ไหมพี่ไม้
กะสวยมาก
ครับ
โหสุดยอดเลยทุกคน
รองเท้ายังเป็นไม้เลย
สาธุ
แล้วไม่รู้มีความบังเอิญอะไร
อ๋อ
ลายที่เนี่ยลายพระเนี่ยถ้าพี่ไปดูรอบๆเนี่ยเป็นลายพระดีหมดเลย
ครับ
ซึ่งพระองค์เนี้ยมาที่หลังลายเขียนนี้
อ๋อมาที่หลังครับ
เขาเขียนภาพก่อนแต่ว่าเป็นพระองค์เดียว
เป็นบันไดขึ้น
คำว่า
ธรรมะ
อ๋อก็คืออยู่บนตรงนู้นนะครับ
คำว่าอยู่บนอะไรวันนี้มีงานศพ
ที่ อ๋อ
ธรรมะที่เราไปถ่ายนะ
ใช่ใช่
นี่อันนี้เป็นอะไร
บันไดที่ขึ้นธรรมะ
อ๋อเขาถอดออกจากกันเหรอครับ
ถอดมาเพราะถ้าไม่ถอดที่มีชำรุดแน่นอน
อ๋อ
เขาต้องมาเก็บที่นี่
ดีไม่ดีก็หาย
ธรรมะนั่นแหละที่เราเจาะแล้วที่เจาะหลังคาขึ้นไป
โอ้
สิ่งที่หายไปแล้วคือพญาครุฑสี่องค์ที่อยู่รอบธรรมะ แล้วก็กระต่ายฮะ กระต่ายหมอบสองตัวเงี้ย
อืม
ก็หายไปแล้ว
เนี่ยถ้าไม่เก็บมาก็จะหายหมด ดีแล้วที่แยกออกมา เนาะทุกคน ตอนนี้ก็จะมีอยู่แค่ อันนี้นะครับที่ดูแลรักษาไว้นะ
นี่พี่โชคดีที่มา
ใช่ครับ
วันนี้ปิดเลย
ปกติจะไม่ค่อยได้เปิด หรือเปิดทุกวันครับ
เสาร์อาทิตย์ครับ
อ๋อ สาธุอันนี้แหละผมชอบนี่มากเลยสวยมากเลยสาธุสาธุ
นี่แม่ตะเคียน แล้วนี่มีพลังงาน
อืม
ไม่มีใครดู
ดูนะเผื่อคุณท่านผู้ชม สัมผัสอะไรจากพลังงานจากแม่ตะเคียนนะครับเพราะว่าแม่ตะเคียนถูกแกะสลักออกมาเป็นองค์พระพุทธนะครับตรงนี้ ลองดูนะเผื่อใครได้สัมผัสอะไรได้
ยังไม่มีชื่อนะครับแต่ว่าเป็นพระเปิดโลกทรงมหาจักรพรรดิ
พระเปิดโลกนะครับพระเปิดโลกทรงมหาจักรพรรดิ
ผมเรียกว่าพระมหาจักรพรรดิเปิดโลก
พี่มนต์เดี๋ยวขากลับพี่มนต์ตักไปผสมน้ำอาบพี่จะได้หาย
แต่ว่าดื่มไม่ได้นะพี่เป็นน้ำ
ไปเดี๋ยวเราไปดูตอแม่ตะเคียนนะครับ
แม่สบายแดง
แม่สบายแดงนะครับเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปขอโชคด้วยทุกคนไปดูกันนะครับ
พี่เคยถ่ายธรรมะอะไรใช่ไหม
เคยแล้วครับเคยแล้ว
ต้นโพต้นนี้เป็นที่ที่ทิ้งพวกเถ้ากระดูก
แต่ก่อนแล้วครับ
เวลาล้างจากเมรุกระดูกญาติจะเอากลับใช่ไหมครับ แต่ว่าเนื้อเราเนี่ยเวลามันไหม้เสร็จเป็นขี้เถ้าใช่ไหม
ที่เหลือเลย
ก็จะเป็นขี้เถ้าทั้งหมดของทุกศพจะมารวมอยู่ใต้
ต้นนี้
ตอนนั้นนี่เรายังไม่เทที่นั่งแบบนี้นะมันเป็นแบบโคนไม้เฉย
อ๋อ
ก็จะเป็นขี้เถ้าที่วิญญาณเยอะมาก
โหประวัติไม่ธรรมดา
อันนั้นเชิญตะกอนกลับครับ เนี่ยศาลาเนี่ยศาลาเนี่ย
สลานี้แหละครับ
ไม่ใช่ฮะศาลานู้น
อ๋อตรงนู้น
ที่เป็นห้องครัวนะ
ครับ
ครับอันนั้นโรงเป็นเชิงตะกอนเก่า แล้วตรงห้องน้ำนี่เป็นที่สำรอกศพ ต้มเพื่อแยกกระดูกกับเนื้อออกจากกัน
ตรงห้องน้ำนี่ครับ
เพราะเมื่อก่อนจะเผาเมรุลอยต้องแยกกระดูกแยก
โอ้ตายตายตาย อันนี้ อืม
ผมไม่เห็นตอมานานแล้วครับแต่ผมไม่เห็นต้น แต่เพิ่งมารู้มีคนได้โชคจากต้น
อ๋อ
แต่ผมเรียกให้ ยังมองเห็นหรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวผมยึดไปแล้วไม่รู้
ดูสิพลังงานยังอยู่ไหมตรงนี้หรือเปล่า
ผมกลัวให้ผมยึดไปแล้วดิ
อยู่ช่วงนี้ไหมครับเนี่ย
ผมจริงด้วย
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม ตรงนี้เหรอ เอ้ยวันนั้นผมเห็นรายการน้องพวกน้องๆเด็กๆอะมาทำตรงนี้นะ
เนี่ยครับ
แสดงว่ามีคนบอกว่าตรงนี้มีต่อพลังงานต่อแม่ตะเคียนอยู่
นี่ ตอเทียนนี่เขากดทับแล้วเนี่ย
อ๋อ
เสียดายไม่เห็นพี่
อยู่ตรงนี้
ตรงนี้คือที่แม่สบายแดงอยู่
อ๋อ
เขาเอาต้นไปนู่นแล้วเนาะแต่ว่าตออยู่นี่ ตรงนี้เลยที่หว่าใช่ป่ะ
อ๋อ
เสียดายไม่เห็นพี่เขาทำพื้นแล้ว
โอเคก็วันนั้นเห็นน้องๆกลุ่มหนึ่งรายการหนึ่งเขามาทำเอาลูกไฟมาวาง
ใช่จะมีตออยู่
ใช่ครับ
แล้วมีวัดทำที่ใหม่เอาเสียดายพี่
อ๋อไม่เป็นไรครับ ท่านผู้ชมตรงนี้
สัปเหร่อสามคนที่เป็นญาติกันเหรอพี่หรือเป็นพ่อลูกกัน
ไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวจะพาไปดูตรงที่เขา
อาจารย์นี่เขาอยู่ที่ลงทุนว่า
ลอกศพท่านผู้ชมเขาต้มแล้วก็ดึงเนื้อออก
รูด
ใช่
ลงรีดใช่ไหม
เขาเรียกอะไรพี่
ไม่รู้สิเขาบอกเวลาเผาเมรุลอยเขาต้องเอากระดูกขึ้นเผาตอนนี้เผาไปกด
เผาเมนลอย
อ๋อ
อ๋อ ต้องเอาเนื้อออกให้เหลือแต่กระดูก
นั่นแหละ
ผมว่าพี่น่าจะรับสื่อได้พอสมควร
เขาเรียกลงรีด
นี่ฮะ โคนต้นไม้นี่แหละ ระหว่างต้นนี่แหละตรงนี้แหละ
โหทุกคนตรงนี้นะ ก็คือต้องต้มศพก่อนใช่ไหมครับ ตรงนี้เลย
ที่สำรอง เป็นห้องน้ำไปแล้วพี่
โอ้โซนตรงนี้ใช่ไหมช่วงนี้
ส่วนตรงนี้เป็นชายไปก่อน ในตรงที่สุนัขมันยืนแล้วเข้าไปนิดนึงประมาณสัก5 เมตรตอนนั้นเป็นจราจรเก่า
ก่อนไม่มีเมนเผา
ก็เพราะช่างเนี่ยเวลาเขามานอนที่นี่กันเนี่ยทุกคนก็นอนไม่หลับมีคนเดินเข้าเดินออกตลอด
อ๋อ
ส่วนโรงพิมพ์นั่นเป็นที่เก็บศพเก่า
ตรงนี้นะครับ
ใช่ลุงแจ้อยู่นั่น ถ้าพี่เดินขึ้นเนินนี้ไปเนี่ย
อ๋อ
แล้วไปจับพลังงานทางนู้นก็จะเจอลุงแจ้นั่งอยู่ แกจะนั่งกองไม้ตลอด
เดี๋ยววันหลังเราเอาเครื่องมาถามดีกว่าเรามีเครื่องถามอยู่
กลางคืนมากลางคืน
ต้องมากลางคืน
มาหาลุงแจ้ก็บอกแกหน่อยแล้วเอานี่มาพี่ซื้อไวตามิลไม่แช่เย็น
อ๋อ ไวตามิล
รสชาติดั้งเดิม พี่ซื้อมาสักลังก็ได้พี่ให้ลุงแจ้เลยแกชอบกินไก่นี่ฮะยาเส้น
อืม ยาสูบไหม
ยาเส้นที่มนยา หนึ่งกระปุกแล้วก็ซื้อเป็นชุดมาเลย
อ๋อ
มาให้แก
ยาเส้นกับไวตามิลแล้วมาคุยลุงแจ้ เพราะหมอบียังรับสื่อได้ตรงนี้
ได้ครับ ท่านผู้ชมด้านนี้ก็จะเป็น ที่
การเรียนใหม่ที่จะมาก่อสร้าง
อาจารย์บี
หมอบีเคยมา
สื่อ ทูตสื่อวิญญาณนะเขาเรียก ใช่ไหมมาที่นี่นะครับมาสื่อที่นี่เขาวิ่งตามหาอยู่นะตอนนั้นนะ
หมอบีเขาฟังไม่ถนัดว่าแก้แด้หรืออะไร ตรงนี้เป็นที่ของที่ที่ลุงแจ้ปู่แจ้จะนั่งเลย
อ๋อ ครับถ้าเรามาเราก็คุยแค่ตรงนี้พอ <laughs> ตรงนี้แหละ
สี่คนนี้พอ แล้วก็เอาของมาให้แก
แล้วก็เรียกแกมานะ โอเคท่านผู้ชม
ที่มีที่จับพลังงานพี่ก็จับได้ที่ผมจับเมื่อกี้เนี่ยแต่ผมก็ใช้แอปเฉย
อ๋อแต่ของผมมาเป็นเครื่องถามครับ เป็นเครื่องถามแต่ตัวดุนแจเป็นสัปเหร่อทุกคน
ใช่สับเลย
โอ้โห
แต่ผมเคยเอาไม้นี่ไปใช้งานนะ
อ๋อ กลางวันนะเนาะแกไม่อยู่หรือเปล่า
พี่ต้องมาคืนผมมา ขึ้นมาเพราะตรงนี้ป่าช้าเก่าพี่
โอ้อ๋อ
เนี่ย
แนวนี้หมดเลยครับ
ตรงนี้ป่าช้าหมดเลย พี่เนี่ยป่าช้า
อ๋อ
เราไม่แปลกที่เห็นดวงไฟ
ใช่ใช่ วันนั้นที่ไอ้กินพาเราเดินมาเราอยู่เสียวสันหลังนะ
ถ้าพี่มาสักไม่ต้องดึกมากหรอกครับ
กิน ครับ น่าจะหลอนพอสมควรเหมือนกันนะ
ส่วนศาลาประเรียนหลังนี้ก็คนที่มาปฏิบัติธรรมสมัยก่อนนอนไม่ได้
อืม
ถ้ามาแล้วไม่ปฏิบัติจริงจังอะไรเงี้ยก็จะนอนไม่ค่อยหลับ
โบราณนะเนาะของโบราณนะเนาะ
กระดานจะลั่นตลอด
อืมแต่เขาบอกว่าถ้าพวกไอ้พวกมีไม้ลั่นอย่างนี้มันคืออะไรครับ เป็นเกี่ยวกับอะไร
ที่มันอาจจะอุณหภูมินะผมว่า
เนาะ
ที่นกเล็กแมวเมื่อก่อนนกแสกเยอะ
ใช่
ที่เนี่ยนกแสกเยอะนกกระแมวเยอะ
อ๋อ ครับ
ตามกาลเวลา
เรื่องสำรอกนี่มีคนเล่าให้ฟังผมก็บอกเอางั้นเลยเหรอสำรอกตรงนี้เลยเหรอ แล้วห้องน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยนะบอกโอ้โหแจ๋วเลย แล้วคิดดูเวลาไม่มีงานศพเวลาวัดไม่มีงานเลยเงียบมากแล้วไม่มีคนงานด้วยสมัยก่อน
ครับ ใช่
จะเงียบขนาดไหน
มืดด้วยนะแถวเนี้ย ไม่มีไฟด้วย
แต่ต้นนี้ไม่ใช่ว่าโบราณมากนะครับขึ้นในรอบสักไม่ถึง40 ปีก็โตใหญ่ต้นไทรขึ้นเลย
ไปที่นู่นเดี๋ยวพี่เขาต้องมีประกอบพิธีต่อ
ต้นใหญ่และแม่ตะเคียนพี่น้องเนี่ยผมไม่รู้ชื่อ
อืม
แต่ว่าต้นที่สบายทิพย์สบายทองคือต้นที่พิงเสาอยู่
ครับ
ส่วนต้นที่พี่ได้เลขอยู่ข้างนอกอ่ะแม่สบายแดง
อ๋อแม่สบายแดงนั่นแหละ
แต่ว่าแม่องค์ใหญ่ข้างใน
สิ่งที่เรามา ครับ
ในศาลนะอย่าเอาชุดแดงมาให้แกใส่
อ๋อ
เพราะในศาลที่พี่เห็นสี่องค์องค์อยู่ขวามือสุดจะไม่ใช่ชุดแดง
อ่า แรง
เชิญไปก่อน
ตรงนี้เลยฮะ
ตรงรถเนี่ยเข้าไปหน่อย ในห้องนี้แหละ
อืม
แล้วช่างเมื่อก่อนเข้ามาเขาไม่มีที่พักแบบนี้เขาต้องนอนอย่างนี้
ตอนนี้ก็กลายสภาพเป็นโรงครัวโรงเก็บของ
ใช่ใช่ใช่ อ๋อเมื่อกี้ที่บอกนั้นน่ะมีพลายนะครับ
อ๋อตรง
ผมเรียกเขาไม่ใช่ผีนะผมเรียกพี่พลาย
อ๋อ
เขาเป็นร่างเขียว
ตรงใต้
พี่จะเห็นพวกเทพเจ้าพวกโพไซดอนพวกผมยาวๆแล้วตัวเขียวก็มีแบบที่
นั่นใช่ไหม อ่า ครับ
บอก
โอ้
ที่ตะเคียนครับ ที่เอ็นหากันเนี่ยสองต้นเนี่ย
อยู่กลางน้ำเลยอ่ะ
นี่เอ็นตัวเองเนี่ยตะเคียนทั้งคู่ครับ
เออว่ะอยู่กลางน้ำเลยดู
ใช่ตะเคียนทั้งคู่ครับอยู่บนบกนั่นต้นหนึ่งอยู่ล่างต้นหนึ่ง
ฝั่งนู้นใช่ไหมต้นนู้นใช่ไหมต้นนู้นก็ต้นนี้
นั่นก็ตะเคียนครับถ้าพี่จะไปจะเดินไปอันนั้นกุฏิเจ้าวาดท่านมหานาที ท่านอยู่ตรงนั้นเลยพี่จะเดินเข้าไปตรงต้นเคียนก็ได้เดินเลาะตรงนี้
อ๋อหลังนี้
พี่ว่าตะเคียนนะผมว่าตะเคียน
ใช่นะใบอะใช่ครับ ใช่ครับต้นตะเคียนเปลือกใช่เลย
สวยผมชอบตรงนี้ร่มเย็น
ใช่ใช่
พี่ว่าใช่สองต้นเลยนะ
ใช่
เนี่ย
อุ้ยเอ็ด เห็นไหม เลข8ขึ้นเลยตรงใหญ่เลยอะ
ข้างบนเลย
อุ้ย โอ้ดูดิ <laughs> พี่ขนลุกเลยใช่โอ้ยอย่าว่าแต่เขาเลยเรายังขนลุกเลย เฮ้ยทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นเลข8ขึ้นมาชัดมากเลยนะ
แต่ว่า
อ๋อเจ้าอาวาสอยู่พักที่นี่
เงียบ
เป็นทางเข้าหมู่บ้าน
ใช่ครับใช่
ไอ้กิน
ก็จะมีคนเข้าออกทางนี้มอเตอร์ไซค์เข้าออก
แต่ถ้าต้นที่ใหญ่กว่านี้อีกสัก4 เท่าของต้นนี้จะอยู่ประมาณ800 เมตรข้างในนี้
โอ้
จะใหญ่ใหญ่มากตะเคียนอันนั้นใหญ่จริง
เป็นไงต้นสด
เหมือนเลขเลยทุกคนดูดิ
ง่ายนะ
<laughs> เฮ้ยแต่ตรงนู้นน่ะเห็นจริงๆนะ
แปลกเหรอ
เออเลข8ตัวใหญ่มาก อยู่กลางๆหน่อยอ่ะ นั่นดูข้างบนนั่นก็เลข 8นู่นนู่นข้างบนนู่นเห็นไหมแล้วลงมาตรงกลางนี่ก็เลข 8ตัวใหญ่เลยเมื่อกี้ตอนเดินเดินเข้ามา ใช่ไหมเมื่อกี้ทางพี่โอมเขาก็บอกว่าตรงนี้มีต้นตะเคียนอยู่สองต้นท่านผู้ชมแล้วก็ผมก็เลยแวะเข้ามาตอนแรกท่านผู้ชมที่เห็นก็อยู่บนนู้นนะเป็นเลข 8ตัวใหญ่มากทุกคนเดี๋ยวผมถอยไปให้ดูนะเฮ้ยแต่บนนู้นก็เลขอะทุกคนนู่นนะเอ๊ะตัวบนนู้นนะแต่กล้องมันมืดมากอะทุกคน มองไม่เห็นเลย ต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยมีพลังงานเยอะมากนะครับ เพราะว่าเป็น
ศาลเป็นทั้ง
ใช่
ซ้อมรบเป็นทั้งอะไร
น่าจะมีทางเผาศพแบบฝังศพเยอะนะครับ
ทั้งต้นตะกอนมีทั้งต้นตะเคียน
เชิงตะกอนอยู่ตรงนี้
ที่มองนี่ผมเห็นเป็นนี่ว่ะ
ลุงแจ้อยู่นี่นะทุกคน สวัสดีลุงแจ้ด้วยนะครับ
โอ้ย 551
สีขาวอ่ะเออว่ะ
5ตัวบนแล้วก็51
เออ สีขาวเนาะ
ใช่ตัวบนเป็น5นะแล้วก็ออกมาเป็น51นะ
เออเออ
นี่5ใช่ไหมแล้วก็ 51ชัดนะ
อืม หรือมันก็เป็น9นะ
อันนี้
เออ
จะเอาที่อยู่ในกลุ่มเดียวกัน
เป็น951ก็ได้ หรือ551ก็ได้
เป็น551นะชัดอยู่นะใช่
นี่เอตรงนี้เหมือนเลขเลยเนี่ย 72หรืออะไรเนี่ย
ผม
เห็นไหมนี่
อืมใช่เหมือนอยู่เหมือนอยู่
ตัวเขาเนี่ย 72หรือ75ไม่รู้ทุกคนเห็นไหมนี่ตรงนี้เลขอื่นไม่ต้องเลยท่านผู้ชมต้องเลขนี้เลยนี่เลขอะไรนี่ทุกคนเลขนี้แหละทุกคนผมว่านี่เป็นรอยดำๆเนี่ยไม่ได้อยู่นะทุกคนนะดูดิเลขอะไรทุกคนเฮ้ยนี่นะทุกคน แต่ตรงนี้เป็นเลข1136นะครับ136แต่ตรงดำๆเนี่ยเป็นเนื้อไม้ที่มันแตกนะท่านผู้ชม สาธุสาธุแม่ขอโชคขอลาภให้กับลูกหลานเด้อสาธุสาธุขอ FC ทั้งบ้านนะขอให้รับโชคกันทุกคนเด้อสาธุเลขนี้ปังๆเด้อ นี่ชัดอยู่เนาะ เห็นไหม ชัดเจนอยู่เนาะ เลขอะไรอะทุกคน เหมือน 83 ใครเห็นเป็นเลขอะไรบ้างเนาะ ตีมาแล้วกันเนาะ ตรงนี้นะครับ นี่จะเป็นเลขเนาะ อุ้ย ตัวนี้เหมือนหน้าคนโผล่มาเลย มีเลขอะไรทุกคน อ่ะ ก็สรุปเลขตามนี้ท่านผู้ชมเนาะ หวังว่าท่านผู้ชมท่านจะได้รับโชคกับคลิปวิดีโอของพวกเราเนาะ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยเห็นเลขอะไรนะครับ ก็ฝากตีเลขด้วยละกันเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วยละกันเนาะ วันนี้ก็สวัสดีปีใหม่ทุกๆท่านด้วยละกันนะครับ ก็วันนี้ลาไปแล้วนะครับ หวังว่าทุกคนจะได้รับโชคกับคลิปวิดีโอของพวกเรานะครับ นี่จะเป็นศูนย์รวมนะครับ ดวงวิญญาณเลยทุกคน เพราะเมื่อกี้นี่พี่โอมบอกว่าตรงนี้เนี่ย สมัยก่อนเขาจะเอาเถ้ากระดูกที่เผานะมาทิ้งตรงนี้นะ